ดูดู texture texture โอ้โห ดูบล็อกซะก่อน หินเป็นหิน แสงเงามาเพียบ โอ้ดูเงา ดูเงา สุดยอดอะ ดูในบ้าน ว้าว โคตรว้าว โคตรว้าว ของเครื่องมือ อืม น้ำ ดูนก นกนี่บินเหมือนเหมือนนกจริงๆแล้ว สัตว์ก็เดินเหมือนสัตว์ นี่ไงเนี่ยดูขามันดูขามันเดิน อะไรอยู่ในนี้เนี่ย น้ำเหรอ ปลา